สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 18 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้เราคุยกันนะครับใน2ช่วงเวลาในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเล่าข่าวกับเรื่องราวของปรากฏการณ์ที่ใช้ชื่อว่าโนวิด นะครับโนวิดเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องของการส่งเสริมการอนุรักษ์นกอพยพนะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณเพชรมโนปวิทย์นายกสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติ แห่งประเทศไทยและเลขาธิการมูลนิธิโลกสีเขียวนะครับได้คุยกันในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับซึ่งจะมีระยะเวลาการฝาก นาน8เดือนด้วยกันโดยจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.32 ต่อปีหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 1.55 ต่อปีนะครับ ผู้ฝากหากเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยก็เมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขต วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 นะครับหรือ จนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ2ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเป็น GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับ 1115 ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็นเว็บไซต์ครับ www.gsb.or.th นะครับ เงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกัน คุณฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากทางธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM แล้วก็รุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงแค่2รางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการได้ด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS นั้นพิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครหรือทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังเป็นภาษาไทย และสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กดไลค์กดแชร์รายการแล้วก็ผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS ในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการเราจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ เอาละครับมาถึงช่วงของกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับผู้บริหารของธนาคารออมสินได้ลงพื้นที่เพื่อ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับตัวอีกครั้งครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับผู้บริหารของธนาคารออมสินได้ลงพื้นที่เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ นี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าการลงพื้นที่ไป ให้ความช่วยเหลือหรือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ที่ผู้บริหารของธนาคารออมสินได้ลงพื้นที่ไปเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะครับคำถามคือไปที่จังหวัดอะไรไปที่จังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 422 1075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่17พฤษภาคมเมื่อวานนี้จากจังหวัดนนทบุรีครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุภกรโพแก้วนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของปรากฏการณ์โนวิดคืออะไรนะครับพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชา กุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอฮะ
สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับโนวิดคืออะไรครับคุณหมอครับ
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เขาให้จำกัดความว่าคนที่ไม่เคยเป็นโควิดเลย
ไม่เคยเลยนะฮะ
นะครับ ครับไม่เคยเลย นะครับ ถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีไหม
มีไหมฮะ
นะครับ คือเขายกโรคหลายๆโรคนะครับเช่น HIV
ครับ
นะครับ HIV เนี่ยนะครับ มีหลายคน นะครับมีแต่น้อยมากๆนะฮะ
มีเชื้อใช่ไหมฮะคุณหมอ
ที่ได้รับเชื้อแล้วไม่ติด
อ๋อ
แต่น้อยฮะโอกาสเกิดแบบนี้น้อยมาก
ครับ
เขาเชื่อว่าพันธุกรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับในทำนองเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าโนวิดเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเอากันเข้าจริงๆเนี่ยต้องแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยได้รับเชื้อเข้าไปแล้วไม่ติด
อืม
นะทีนี้ บางครั้งเนี่ยขณะที่คนที่ไม่เป็นเนี่ยจะบอกว่าเป็นโนวิดทั้งหมดเนี่ยมันคงไม่ใช่
อืม
คนนั้นเขาอาจจะป้องกันตัวเขาดี นะครับเขาพยายามหลีกเลี่ยงเขาพยายามป้องกัน ทุกวิถีทางเขาก็เลยยังไม่ติด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะมีพันธุกรรมในการปกป้องไม่ให้ติดเนี่ยนะครับในความเป็นจริงเนี่ยคงมีน้อยมาก
น้อยมากๆอืม
ๆนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นว่าคนที่ยังไม่เป็นโควิดเนี่ยก็เริ่มทยอยเป็นกัน
ครับ
ก็เริ่มเห็นมากขึ้นมากขึ้นก็จะเริ่มทยอยเป็นกัน นะครับนะฮะทีนี้ทั่วโลกเขาก็พยายามทำการศึกษากันนะว่ามันจะมีพันธุกรรมอะไรไหมนะครับที่จะมาต่อต้านกับโรคโควิดได้
ครับ
ปัจจุบันยังไม่รู้
ยังไม่รู้นะฮะปัจจุบันนี้
ปัจจุบัน ยังไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี
ครับ
นะครับว่ามีหรือไม่มีแต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าคนที่ยังไม่เคยเป็นขนาดนี้เนี่ยถึงแม้จะเรียกโนวิดเนี่ย นะ แล้วก็เราก็เห็นกันเยอะแยะว่าเริ่มทยอยเป็นกัน
อืม
นะทีนี้ถ้าบอกว่าในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับขณะนี้ติดเชื้อโควิดไปแล้วสักเท่าไหร่ เกิน 80% แน่นอน
ตอนนี้เหรอฮะคุณหมอ
นะครับครับตอนนี้เกิน 80% ไปแล้ว
ครับ
หมายถึงว่า
100 คน 80 คนนะฮะ
มี 100 คน
มี
เกิน 80 ฮะ
เหลือ20เอง
นะฮะ อาจจะไม่ถึง 20 แล้วนะครับนะแล้วก็จะเหลือน้อยลงขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับครับ
นะครับผมไม่รู้คุณพงษ์พัฒน์ไปเรียง
ยังฮะหรือว่าผมไม่ตรวจก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เลยไม่รู้มีเชื้อร่างกายเปล่า
ใช่จะมีประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ไม่ได้ตรวจใช่ไหม
บาง คนติดเชื้อแล้วไม่รู้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องตรวจเลือดที่จะรู้ว่าเคยติดหรือยัง โดยเฉพาะในเด็ก
อ่าครับครับครับ
นะครับนะฮะแต่ส่วนใหญ่บางทีมีอาการนิดหน่อยแค่หวัดหรืออะไรต่างๆบางคนก็ไม่ได้ตรวจ
ใช่ครับ
พอไม่ตรวจก็เลยไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น นะครับนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยการติดเชื้อโควิดครั้งแรกเนี่ยนะครับอาการจะมากกว่าการติดเชื้อครั้งที่สอง
อืม
นะเพราะติดเชื้อครั้งที่สองครั้งที่สามที่สี่เนี่ยอาการก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะเพราะถึงแม้ว่าเชื้อมันจะเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไปอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
การติดครั้งที่สองที่สามเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วภูมิของครั้งแรกๆรวมทั้งภูมิของวัคซีนด้วยเนี่ย มันจะลดความรุนแรงลงได้
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เรารู้กันแล้วว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา นะครับถ้าเรา มีระบบภูมิที่แข็งแรงร่างกายแข็งแรงนะครับโอกาสระยะหลังเนี่ยที่จะลงปอดก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลง
อืม
นะครับแล้วโรคนี้มันก็จะในที่สุดเนี่ยมันก็คล้ายกับ โรคทางเดินหายใจโรคหนึ่ง
อืมครับ
ครับนะจะเห็นนะฮะภาพตั้งแต่เริ่มแรก เราไม่รู้จักมันเลย
ใช่
โรคนี้เข้ามาตอนแรกเนี่ยอัตราการลงปอดมันเยอะมาก
ครับ
อัตราการเสียชีวิตก็เยอะ แล้วพอมาเริ่มเปลี่ยนสายพันธุ์มาเรื่อยๆคนเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆมีวัคซีนขึ้นมาแล้ว อัตราความรุนแรงของโรคก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ยนะครับเราเชื่อว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ย
อืม
น่าจะน้อยกว่า1 ใน 1,000
อืม
นะครับนะฮะแล้วส่วนใหญ่ผู้ที่จะถึงกับรุนแรงลงปอดส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่กลุ่มเปราะบาง
อ๋อครับ
นะครับ ในคนที่แข็งแรงดีเนี่ยโอกาสที่จะลงปอดก็น้อยลง
ครับ
ครับนะลงได้แต่น้อยมากๆละ ครับ
ครับ เอ๊ะอย่างนี้มันเขาเรียกว่าผมต้องเปลี่ยนวิธีคิดไปไหมครับคุณหมอว่าแต่เดิมทีเนี่ยเราคุ้นเคยกับโควิดมานานพอสมควรเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเป็นแล้วมันจะต้องตายเหมือนสมัยก่อนนะฮะแต่ว่าณวันนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับนะครับเพราะว่าถ้า
ยกเว้นมีข้อยกเว้นนิดเดียวเอง
ครับ คือ เราจะเห็นว่านี่มันเข้ามาปีที่4แล้ว
ใช่ใช่
นะครับแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ติดไปแล้วเนี่ยเกิน 80% แน่นอน
ครับ
นะหรือพูดง่ายว่า คนไทยเราเนี่ยนะครับ มองซ้ายแลขวาเนี่ยเคยเป็นแล้วทั้งนั้น นะครับส่วนใหญ่
อ่าฮะใช่เนี่ยรอบๆตัวก็มีอยู่
นะครับ รอบๆตัวถามดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นแล้วทั้งนั้นนะครับ
<laughs> มีนึกขึ้นได้ใช่
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้รุนแรงขนาดที่เรียกว่ามันจะถ้าบอกว่าโรคอะไรก็ตามแต่อัตราตาย 1% เนี่ยเราก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
เป็น100คนตายคนหนึ่งสมมติอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
อ่า
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่า นะฮะมันกำลังเปลี่ยนเข้าสู่โรคที่เราเรียกว่าโรคประจำฤดูกาล แม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกก็ยอมแล้วนะครับเพราะว่าเอาละยุติแล้วนะไม่ได้เป็นโรคติดต่อ อันตรายร้ายแรงแล้ว
ครับ
นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเข้าสู่โรคประจำฤดูกาลเนี่ยนะครับ แน่นอนตามฤดูกาลพอถึงฤดูกาลมันก็มานะโดยเฉพาะฤดูกาลนี้นะครับนะฮะ กำลังเข้าสู่พีคของมัน
อืม
นะที่ว่าพีคของมันก็คือโรคทางเดินหายใจเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดในฤดูฝน
ครับ
พอเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนนักเรียนเปิดเทอม นะครับเราลองดูพอนักเรียนเปิดเทอมปั๊บเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะเป็นตัวขยายโรค
ฮะ
เอาโรคเนี่ยนะครับกลับมาบ้านโดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจ
อืม
พี่เอามาให้น้องน้องเอาไปให้พี่ นะครับแล้วก็จะเอาไปให้ ผู้สูงอายุหรือผู้อื่นนะแต่ถ้าคนไหนร่างกายแข็งแรงดีคนนั้นก็ไม่ได้มีอะไร
ครับ
แต่คนที่มีร่างกายอ่อนแอ นะครับหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ย ถ้ารับเชื้อไปพวกนี้อาจจะรุนแรง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะปกป้องโดยเฉพาะอย่างเช่นเดียวกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับถ้าเราจะปกป้องจริงๆเนี่ยทำไมเราต้องพยายามปกป้องนะฮะผู้ที่มีกลุ่มเปราะบางได้แก่ เดิมทีเราก็เรียก608 608ครับคือเด็กเล็ก
อ่าครับ
ครับ ก็ตรงไปตรงมาครับนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมันเข้าสู่ปีที่4แล้ว
ครับ อืมเอาเป็นว่าถ้าคนที่ยังไม่เคยติดเชื้อหรือว่าคนที่ยังไม่รู้เนี่ย กับคำว่าโนวิดมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับคุณหมอฮะ
คนที่ไม่เคยติดเชื้อเลยถ้าไปรับเชื้อ
ครับ
นะครับ นะ ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันมีภูมิต้านทานเราไม่รู้ว่ามันมี
ในร่างกายใช่ไหมฮะ
พันธุกรรมอะไรใช่โอกาสเป็นมีนะครับ นะ
มีครับครับ
ใช่เราอย่าคิดว่าโนวิดแล้วเราจะไม่ติด
ครับ กับโอกาสติดมี
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการปฏิบัติตัวของทุกคนผมว่าเหมือนกันหมด
ครับ
ไม่ต่างกันนะฮะถ้าเราคิดว่าร่างกายเราอ่อนแอร่างกายเราไม่แข็งแรง นะแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทาน ปฏิบัติตัวให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ
นะหรือว่าให้วัคซีนประจำปีไปซะ
อืม ก็จบ
ใช่ก็ให้วัคซีนประจำปี
ครับ
ครับ
เอาละทีนี้ จะมีใครสักกี่คนก็แล้วแต่แต่ว่าเราไม่ได้มีรางวัลให้ใช่ไหมครับคุณหมอว่าเป็นคุณโนวิดเนี่ยอะไรพวกนี้ฮะ
ไม่มีอ่ะเพราะว่าจริงๆคำว่าโนวิดเนี่ยจริงๆแล้วมันตั้งขึ้นมาเอง
ใช่
นะแต่นับวันนับวันเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงไปเรื่อย
ครับ ครับ
ๆนะครับซึ่งเหลือน้อยลงเนี่ยจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์หรืออาจจะไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้
ไม่รู้ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่ติดก็ถือว่าเป็นก็เป็นก็คือธรรมชาตินะฮะคุณหมอฟังดูแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืม
นะครับ ก็คือธรรมชาติคือบางคนเนี่ยบอกว่าไม่เคยติดแต่บางทีติดไปแล้ว
แต่ไม่รู้ตัว
โดยที่ไม่รู้ตัว ครับ
แล้วคุณหมอครับโดยธรรมชาติของมันเนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยโควิดณวันนี้เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์อื่นที่มันแบบว่าที่เราไม่คุ้นเคยไหมฮะคุณหมอมีโอกาสไหมฮะ
เมื่อติดแล้วก็มีภูมิ การกลายพันธุ์ของเชื้อโควิดเนี่ยมันกลายพันธุ์ได้เร็วกว่าไข้หวัดใหญ่
ครับครับ
นะครับจะเห็นไหมว่ากลายพันธุ์ของมันเนี่ยมันก็กลายพันธุ์ของมันเยอะไข้หวัดใหญ่ก็กลายพันธุ์ทุกวันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
เราถึงจะต้องฉีดวัคซีนกันทุกปี
ครับ
โควิดก็เหมือนกันการกลายพันธุ์กลายพันธุ์ไปทุกวัน
อืม
นะเป็นรหัสนั้นรหัสนี้ต่างๆเนี่ยจนจำไม่ไหว
นามสกุลเยอะแยะไปหมด
ใช่นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นการไอ้ที่มันกลายพันธุ์ของมันเนี่ยโดยหลักของวิวัฒนาการแล้วเนี่ยนะครับ การกลายพันธุ์ของมันเนี่ยมันคงไม่ นะเรามองโลกในแง่ดีนะ คือการกลายพันธุ์ให้โรคมันร้ายแรงขึ้นเนี่ย
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมได้แต่น้อยกว่าการกลายพันธุ์ที่ทำให้มันรุนแรงน้อยลง
เยอะไหมฮะน้อยกว่าเยอะไหมฮะ
น้อยกว่าเยอะฮะเพราะว่าธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทั่วไปเนี่ย
เยอะ ครับ
การวิวัฒนาการของมันเนี่ยมันก็ต้องการวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอด
เพื่อความอยู่รอดอืม
ของตัวมัน ถูกไหมครับโควิดก็เหมือน
คุณหมอครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับกำลังจะถามฟังเพื่อให้รู้ว่า เชื้อเนี่ยเขาต้องอยู่รอดทีนี้พอเขาต้องการอยู่รอดเสร็จปุ๊บเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าถ้าเขามีความรุนแรงของตัวเขาเองมากเกินไปเนี่ยสิ่งที่เขาต้องไปพึ่งพาอาศัยอยู่ด้วยเนี่ยจะตายไปด้วยแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับ อันนี้ คือสิ่งที่น่าสนใจว่าคือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เขาสร้างสรรค์มาอย่างนี้เพราะฉะนั้นนี่ถ้า เชื้อเขากลายพันธุ์หรืออาจจะมีนามสกุลต่อท้ายมาจุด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 อะไรกันแล้วแต่เนี่ย ถ้าเขาจะทำให้มัน มีวัฒนาการให้มันรุนแรงขึ้นเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้แต่ขณะเดียวกันตรงกันข้ามเนี่ยให้เขามีความรุนแรงน้อยลงเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะอยู่กับสิ่งมีชีวิตตัวอื่นที่เขาต้องไปเกาะ เนี่ยก็คือมนุษย์นี่แหละเอาง่ายๆเขาก็จะอยู่ได้และอยู่ไปเรื่อยๆขณะเดียวกันเนี่ยมนุษย์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพราะว่าเชื้อไม่มีความรุนแรงเหมือนกับสมัยก่อนเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอยู่กันได้อย่างมีความสุขใช้คำนี้เลยเพียงแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟังคุณหมอพูดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยมีปัญหาอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งอาจจะเกิดจากการไปรับวัคซีนมาแล้วหรืออาจจะเกิดจากการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเชื้อเข้าไปเนี่ยก็ไปเจอภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย ในการต่อสู้แล้วก็ดันกันภายในเนี่ยนะครับจนสุดท้ายถ้าเข้าไปไม่ได้เชื้อเข้าไปไม่ได้เขาก็ตายนะครับก็ต้องออกมานอกตัวเราไปเราก็ชนะแต่ขณะเดียวกันจะมี เชื้อบางส่วนนะครับที่ ฝังอยู่ในร่างกายเรา แต่ไม่ได้มีอิทธิฤทธิอิทธิเดชอะไรนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราไปกดเอาไว้ว่าไม่ให้ออกมานะฮะ ทีนี้พอไม่ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าพอเข้าไปกดอยู่ข้างในปุ๊บเนี่ยเลยทำให้ ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยกดเอาไว้แล้วเชื้อจะไม่ทำงานแต่วันใดก็ตามถ้าเกิดภูมิคุ้มกันเรา อ่อนแรงลงไป เขาจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงพอสมควรนะครับเอาละครับแม่ติดต่อคุณหมอไม่ได้แล้วไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับ เรื่องของ วัคซีนเนี่ยนะครับคือเมื่อสัก 2-3 วันที่ผ่านมานี้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนคู่เขาใช้คำนี้นะครับแต่จริงๆก็คือคำว่าคู่เนี่ยหมายถึงว่า ฉีดแขนคนละข้างข้างซ้ายอาจจะเป็นโควิดข้างขวาอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่คือฉีดพร้อมๆกันเลยมันก็จะเจ็บบ้างคันๆบ้างอะไรบ้างนะธรรมดา นายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์ซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบหายใจผู้ป่วยหนักและโรคผู้สูงอายุโรงพยาบาลวิชัยยุทธและก็ประธานชมรมเชื้อราทางการแพทย์ ประเทศไทยเนี่ยนะครับคุณหมอได้โพสต์ข้อความ ลงใน Facebook บอกว่าวัคซีนคู่สู้หน้าฝนนะครับเนื้อหาใจความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมอยู่ในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าแล้วก็ มีผู้สูงอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนเข้าฤดูฝนเพื่อลดความรุนแรงและลดการเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ 1 สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้รับวัคซีนไวรัสป้องกันโควิดโมเดอร์นารุ่นใหม่ 2 สายพันธุ์แล้วนะครับหลังจากที่รับวัคซีนไปแล้ว 2 ชนิดปีนี้ ผมไม่ต้องฉีดเข็มกระตุ้นไวรัสโควิดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวรอวัคซีนรุ่นใหม่ปีหน้าเลย สำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย ผมเลือกใช้วัคซีนตัวใหม่ป้องกันได้ 4 สายพันธุ์ด้วยกันปริมาณจะสูงกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดสปกติ 4 เท่า ยี่ห้ออีฟลูเอลดานะครับเพิ่งเข้าประเทศไทยมาเพื่อจะกระตุ้นระดับภูมิคุ้มกันให้คนสูงอายุต่อไข้หวัดใหญ่ให้สูงกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดสปกตินะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดโดสสูงนี้จะมีอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ทุกแห่งนะครับไม่ฟรีนะครับย้ำมีค่าใช้จ่ายราคาจะแพงกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดสปกติ 3-4 เท่า วัคซีนที่รัฐบาลให้เนี่ยเป็นวัคซีนฟรีมีเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่3สายพันธุ์โดสปกตินะครับเพราะฉะนั้น คนอายุ 65 ขึ้นไปที่สามารถจะจ่ายเงินเองได้เนี่ยควรจะเลือกวัคซีน4สายพันธุ์โดสสูงเพื่อป้องกันเพิ่มอีก1สายพันธุ์นะครับแล้วก็สามารถกระตุ้นระดับภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าวัคซีนโดสปกตินะครับลดการเจ็บป่วยจากไข้หวัดใหญ่ได้มากถึง24% เมื่อเทียบกับวัคซีนโดสปกติผลข้างเคียงก็มีการเจ็บมีบวมมีแดงมากกว่าโดสปกติเล็กน้อยนะครับสามารถที่จะให้พร้อมกับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากคุณหมอมา เอาละครับเดี๋ยว เราจะพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับนี่เป็นช่วง เล่าข่าวนะครับในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องของการส่งเสริม การอนุรักษ์นกอพยพนะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณเพชรมโนปวิทย์นายกสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทยและก็เป็นเลขาธิการมูลนิธิโลกสีเขียวอยู่ด้วยนะครับคุยกันในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินโดยคณะผู้บริหารของธนาคารเนี่ยนะครับได้ลงพื้นที่เพื่อเป็นการไปดูแลช่วยเหลือและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับคำถามคือพื้นที่ที่ว่านี้เนี่ยคือพื้นที่ของจังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ